สาม ข้อง่ายๆนะคะ do และ don't checklist หลังฉีด filler ค่ะ หลังการฉีด filler นะคะ เราควรจะทำตัวยังไงบ้างค่ะ เรามา checklist สิ่งที่ควร do และ don't กันนะคะ ค่ะ สิ่งที่ควร do นะคะก็คือประคบเย็นค่ะ ประคบเย็นอย่างต่อเนื่องค่ะ จะช่วยลดอาการบวมช้ำได้ โดยเฉพาะ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรกนะคะ มันจะช่วยลดอาการบวมช้ำหลังจากฉีด filler ได้อย่างดีเลยค่ะ สองนะคะ คือถ้ามีอาการปวดค่ะ สามารถทานยาแก้ปวดได้ค่ะ สามนะคะ ให้ทายาลดอาการบวมช้ำค่ะ มันจะช่วยทำให้อาการบวมช้ำรอยเข็บต่างๆเนี่ยหายไปอย่างรวดเร็วค่ะ ต่อมานะคะสิ่งที่ don't ทำค่ะ หนึ่งนะคะก็คืองดการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็งดการสูบบุหรี่ สองค่ะ งดนวดหน้าซาวน่าเป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ สามค่ะ งดแต่งหน้าอย่างน้อยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ใครที่คิดจะฉีด filler ค่ะ อย่าลืม checklist เหล่านี้นะคะ สิ่งที่ควรแล้วก็ไม่ควรทำก่อนและหลังการฉีด filler ค่ะ ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็แวะมาปรึกษาเราได้ค่ะ ที่ Charm Clinic ค่ะ ทุกเคสจะได้รับการดูแลจากคุณหมอนกนะคะ Be Charm by Charm Clinic ค่ะ Bring the best version of you.